เนี่ยทำไมมันหลากไว้เปลี่ยนทำกัน
ครับสวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube วันนี้อยู่กับช่องชาติชายพาลุยนะ อยู่กับทีมงานป๋าเบิ่มนะครับผม
ไหน
นะ วันนี้เสียเดียบเราก็
จะจากเรียกหรอวะ
เดี๋ยวหายมืดแล้ว
เอาไว้ดู
ดูเครื่องเสียเดียบก่อน
เครื่องเล็กๆครับ
240นะครับผมนี่ มิซู เกียร์ แล้วรอแมคโครครับผมแมคโครกำลังเช็คนะ หลังจะเริ่มงานครับนะ เดี๋ยวเช็ครถแมคโครแป๊บนึง นี่ก็มาจอดรอครับผมนะ ในป่านี่ก็มีแต่ป่าหมามุยครับผมนี่ ป่าหมามุยเลยแหละคันโอ้ รถผมไม่มีแอร์ดาเลย คันนี่ครับ หมามุยหมามุยคือตำเยครับผม ตำเยตำเย นี่ป่า นี่เขาอยากออกไปเลยครับผมนี่ สองขางนี่ มาวานออกไปล่องกลางนี่เนาะครับ ขออนุญาตรีวิวครับพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมช่องชายพาลุยเนาะ ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องชายพาลุยเนาะ เวลาชายพาลุยลงคลิปไปก็ จะได้ รับชมก่อนใครนะครับผมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับนะ เดี๋ยวพาไปดูเสียอุ่มอัดจระบีก่อนนะ เสียอุ้มเสียอุ้ม เสียอุ้ม เสีย ถ่าย YouTube ครับถ่าย YouTube เหลือเสียเหล็กอีกคันหนึ่งครับผม
ขนาดบอสเจียยังกระโดดถึงราคาหรอก
เสียเหล็กยังไม่ทันมาเลย นะ รอเสียเหล็ก เหลืออีกคันหนึ่งครับผม
ไม่ได้หลอกบ่หรอก มันมีเปียกตรงไหนเปียกตรงนี้หมาหมุน กำลังทุก
ดังมันมีมาหมุนเปิด
ไม่งั้นมึงก็ซื้อไปให้ปา ซื้อไปให้ปาทุกคน